สวัสดีครับสว,สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีครัเรามาพบกับพระสมเด็จนะครับนะฮะยกฐานะครับนี่เดี๋ยวผมเอาซีนเดิมมาให้ชมนะฮะนี่ครับเป็นรุ่นนี้ฮะสมเด็จยกฐานะเจ้าสัวนะครับนี่ฮะนี่คือลายมือพระอาจารย์นะหรือหลือปู่เรานี่ฮะนี่ฮะลายมือลูกปู่มหาธิรานี่ครับเขียนว่าสําเร็จทุกอย่างนี่ครับนี่ฮะ นี่ับซีนเดิมนี่ครับนี่ซีนเดิมนี่ฮะรุ่นนี้ก็รุ่นละสามร้อยบาทเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวมาชมวันนี้ชอบถูกใจกันไหนเนี่ยสามารถปิดกันได้เลยนะครับนี่เป็นรายการอัปเดตที่ผมเปิดไปแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาชมเลยพี่รายการที่หนึ่งกันเลยฮะหรือรายการนี้คร Davidson ับเป็นเนื้อเกสรนะครับตะกุดเงินนะครับเป็นเนื้อเกสรนะฮะตะกุดเงินพี่สวยๆนะครับนะจะสร้างน้อยมากนะครับนี่ฮะ นี่แหละแายมือปูนะนี่นี่คือแายมือลุงปู่หมดเลยนะครับเลขคนจับเบอร์แปดหกห้านะครับรายการที่อยู่ที่นี่ฮะหกร้อยบาทราคาเดิมพี่นะฮะรายการที่หนึ่งนะครับต่อมารายการที่สองครับรายการนี้เลขคนจับเบอร์แปดแปดสามนะฮะตะกุดเงินรายการนี้ก็อยู่ที่ราคาเดิมนะฮะหกร้อยบาทนะครับรายการที่สองต่อมาครับรายการที่สามนะฮะเป็นเนื้อ นะฮะเนื้อผงน้ำมันนะฮะนี่โรยผงเก่าครับนี่ผงน้ำมันเกสรโรยผงเก่าพี่เลขคนเบอร์สี่หกศูนย์นี่ครับนี่คือมวลสารพระเก่านะครับนะนี่ฮะนี่ฮะมวลสารพระเก่านะพี่นะที่โรยอยู่นะนี่เลขคนเบอร์สี่หกศูนย์พี่รายการนี้เปิดอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับรายการนี้เปิดสามร้อยบาทนะครับ ต่อมารายการที่สี่ครับรายการนี้โรยพอยเศกครับนี่เลขค้นเบอร์พี่แปดหนึ่งเจ็ดนะครับแปดหนึ่งเจ็ดนี้ไม่ใช่้อยบิน้อยอะไรนะครับนี่คือเป็นลอยพระผงน้ํามันนะฮะจะเป็นการถอดพิมพ์อันนี้อยู่แล้วฮะนี่รายการนี้โรยพอยเศกพี่รายการที่สี่นะครับสามร้อยบาทเช่นเดียวกันฮะต่อมาครับรายการที่ห้านี่ครับรายการนี้เป็นเนื้อผงนะฮะนี่นะสวยๆกันเลยนะครับเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะฮะ โรยม้วนสารนะฮะโรยผงม้วนสารเก่านะฮะนี่ฮะเลขคุณทะเบินหนึ่งห้าหนึ่งแปดพี่รายการนี้ก็สามร้อยบาทนะครับต่อมาครับรายการต่อไปพี่นะรายการที่หกนะฮะร,รายการที่หกนะครับรายการนี้โรยตะไบทองนะฮะเลขคนณะเบินสามศูนย์แปดนะฮะโรยตะไบทองพี่นี่ฮะสามศูนย์แปดนะครับนี่ฮะรายการนี้ก็สามร้อยบาทนะครับเลือกกันได้เลยพี่ชายนะพระทแท็กันอีกีแท้ ต่อมาครับเป็นรายการสัมภ на คุณนะฮะนี่คะดูกล่องซะก่อนพี่นะนี่หลวงปู่เขียนยันกับกับนะครับสําเร็จทุกอย่างรายการนี้นะฮะจะเป็นสัมภนาคุณจะเป็นเนื้อทองแดงให้นะครับเลขโค้ดเบอร์สี่หกนะรายการนี้อยู่เปิดอยู่ที่หกร้อยบาทงค์องนี้เปิดอยู่ที่หกร้อยบาทนะครับหรือมีองค์เดียวด้วยนะครับมีองค์เดียวด้วยนะครับนะรายการที่เจ็ดนะครับต่อมาครับพี่ชายต่อมาบริการที่แปดนะ รายการที่8ก็เป็นโรยพอยเศกเหมือนกันฮะนี่เรียกคนทะเบอร์206นะฮะโรยพอยเศกเรียกคนทะเบอร์206ศนี่รายการนี้นะฮะ300บาทนะครับรายการที่8นะครับต่อมาเป็นรายการที่9รายการที่9ครับรายการนี้เป็นโรยมวลสารพระเก่านะครับโรยมวลสารพระเก่าเรียกคนทะเบอร์768นะครับโรยมวลสารพระเก่าเรียกคนทะเบอร์768ดหกพี่นะฮะรายการนี้นะฮะนี่ฮะรายการที่9นะครับ300บาทต่อมารายการที่10ครับรายการนี้เป็นผงพุทธคุณนะครับปัดเงินนะครับ ผมพกก 2, 30, iden, unda, ุทคุณปัดเงินพี่เลขคุณเบอร์สองสามศูนย์นะครับเลขคุณเบอร์สองสามศูนย์พี่รายการนี้เปิดอยู่ที่สามร้อยห้าสิบาทนะครับปัดเงินนะฮะต่อมาครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับรายการนี้ก็ปัดเงินพี่เลขคุณเบอร์สองหกแปดนะครับเลขคุณเบอร์สองหกแปดนะครับปัดเงินนะฮะรายการที่สิบเอ็ดนะครับนี่ฮะสามร้อยห้าสิบาทนะครับต่อมาเป็นปัด ปัดทองนะครับปัดทองเลขคนจำนวนเจ็ดเก้าสามนะครับปัดทองเลขคนจำนวนเจ็ดเก้าสามนะครับนี like ่ฮะสามร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันฮะรายการนี้นะฮะรายการที่นะฮะสิบสิบสองวะพี่นะสิบสองนะครับต่อมาการที่สามเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับเลขคนจำนวนหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งครับเนื้อผงพุทธคุณโรยมวลสารเก่านะครับรายการนี้ก็สามร้อยบาทนะครับต่อมาการที่สิบสี่ครับโรยมวลสารพลอยเสกนะครับเลขคนจำนวนแปดหกแปดนะครับ รรยมวลสารพลอยเศษกันรายการนี้ก็สามร้อยบาทนะครับพี่ชายครับรายการที่สิบสี่นะฮะต่อมารายการที่สิบห้าครับรายการที่สิบห้าเลขโคู่ตั้งเบอร์หนึ่งแปดเก้ารายการนี้เป็นแอร์บัตนะฮะเป็นงานสีประจาวันนะครับรายการนี้สีชมพูนะฮะรายการนี้สีชมพูเลขคด่ตั้งเบอร์หนึ่งแปดเก้านะฮะเปิดอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะครับรายการนี้เปิดอยู่สี่ร้อยบาทพี่นะองค์ที่ห้าองค์ที่สิบห้านะครับต่อมาองค์ที่สิบหกครับเป็น เขียวนะครับรายการนี้เลขคนณทะเบอร์95นะครับนะสีเขียวเนี่ยน้ำ450บาทนะครับ400บาทเหมือนเดิมนะฮะนี่ฮะ400บาทนะครับรายการที่16นะครับนี่ฮะสีเขียวนะครับต่อมาการที่17ครับเป็นส้มนะฮะนะฮะเป็นส้มส้มนี่ครับเลขคนณทะเบอร์42นะครับนะนะาเอ๋บัตส้มเนี่ยฮะสีประจําวันนะฮะรายการนี้ครับนะรายการที่17นะครับ ต่อมาการที่แปดครับนี่สีฟ้าครับนี่เลขคนเบอร์หนึ่งแปดหนึ่งหามเงินหางทองครับนี่ครับสีฟ้านี่ครับนี่ฮรสี่ร้อยบาทเหมือนกันครับนะรายการน,นี้สิบแปดต่อมารายการสิบเก้าสีเหลืองนี่ครับนัมเบอร์หนึ่งร้อยนะนัมเบอร์หนึ่งร้อยครับเลขคดหนึ่งร้อยครับนี่ฮะ รายการที่19นเกครับ400บาทสิครับต่อมาการที่20นะสีฟ้าครับนาอีกหนึ่งองค์เลขคนจำนวนหนึ่งนะฮะสีฟ้านี่ฮะ400บาทนะครับละรายการที่ยี่สครับต่อมาการ21นะครับลอยตะไบทองนะครับเลขคนจำนวนหนึ่งหกสองนะฮะลอยตะไบทองเลขคนจำนวนหนึ่งครับนี่ฮะรายการที่21นะครับ300บาทนะครับ ต่อมาปัดหน้าครับรายการที่22นะครับเลขคนละเบอร์733นี่ฮะรายการนี้350นะฮะสามาสพีรายการ22ต่อมาการ23นะครับปัดหนักนะฮะปัดหนักนะครับเลขคนละเบอร์1110โอ้โหเมื่อกี้ปัดทองนะเลขคนละเบอร์1110โอ้โหเกือบตองนี่เกือบตองหนึ่งสี่ตัวนี่ฮะรายการนี้จาปัดหนักนะพี่นะนี่ฮะ350บาทนะครับ ต่อไปเป็นมวลสารนะรยมวลสารเก่านะครับเดกเกสรโรยมวลสารเก่านะผงน้ามันนะเรียคนเบอร์หนึ่งห้าหนึ่งหาเงินถางทองพี่นะครับรายการนี้นะครับรายการยี่สี่นะครับสามร้อยบาทต่อมาการยี่ห้าครับรายการนี้ก็รยมวลสารนะครับโอ้นี่บินนิดนึงอันนี้บินนิดนึงนะครับขอคนรับได้ผมขอสองร้อยพอในครับใครเอาทํามวลสารผมขอสองร้อยพอพี่นี่สองร้อยพอขาดทุนให้เลยนะฮะต่อมาพี่ชายครับรายการตัดไปนะ การที่ยี่หกครับนี่โหรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับโรยตะไบทองเนี่ยเรียกคุณเบิร์นหนึ่งสี่แปดโนี่อันนี้น่าจะเป็นพวกตจินดามาีอะไรอย่างเงี้ยกนะเนื้อผงพุทธคุณเอ้ยเนื้ออะไรอันนี้น่าเนื้อเก่ามาผงพุทธคุณเก่าก็อี่ยนะนี่ฮะคลาสสิกมากน่าจะเป็นเนื้อโรยมหาชนวนอะไรทุกอย่างนี่ฮะหนึ่งสี่แปดเนี่ย้หงหาปรากาศแต่อันนี้เก่าเลยมีองค์เดียวด้วยนะฮบนี่ฮะสวยเลยนี่ครับป็นการนี้ นการนี้ขอที่สี่ส่ร้อยหรือ600หกร้อยผมเคยขายนะผมไม่แน่ใจนะถ้มไปรายการไม่เจอราการไม่เป็นไรเขาขอสี่้อยรกันอีพีนี้นะต่อมาพี่ชายรายการถัดไปครับนะเป็นพรอผงพุทธคุณเก่านครับโรยมวลสารเก่าเลขคนเบอร์หนึ่งห้าเจ็ดสามพี่สามร้อยนี่ครับต่อมาพี่รายการทุดท้ายฮะร,รายการที่2 3าสนะครับยีนะปัดทองครับเลขคุณตเบอร์1161นี11น่ฮะ รายการนี้ปัดท้องพี่รายการนี้เอาไปพี่ชายนะครับสามร้อยห้าสิบาทนะครับหนาววันนี้ก็มีแบบงไปประมาณนี้พี่ชายเนะะาะนี่ะยี่สิบแปดรายการนะฮะหากชอบรายกันไหนก็ติดต่อเข้ามาได้พี่นะอย่างนี้ก็ฝากข,ขอบคุณที่พี่ทุกท่านที่ติดตามด้วยนะอาจจะไว้น,นิดนึงนะครับอาจจะไว้นิดนึงนะครับงี้ขอบคุณที่ทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ